รักเลขเด็ด จัดอันดับคนดวงดีจะถูกหวยวิเคราะห์ดวงชะตาวิธีเสริมดวงเคล็ดลับที่จะทำให้คุณดวงดีมีโชคลาภ
สวัสดีค่ะทุกทุกท่านมาพบกันอีกครั้งหนึ่งกับรายการรักษ์เลขเด็ดทางช่อง Mthai สาม บี บี คิกทีวี YouTube TikTok และช่องทางอื่นๆของทางรายการ ซึ่งในครั้งนี้ในรายการรักษ์เลขเด็ดจะมีการพยากรณ์คำทำนายทายทักในดวงชะตาของแต่ละท่านตั้งแต่วันที่ สิบหก จนถึง สามสิบ กันยายน ว่าคนที่เกิดในแต่ละวันเนี่ยค่ะจะมีเรื่องเด่นแล้วก็ต้องระมัดระวังอะไรกันบ้าง นอกจากนี้นะคะ Mthai เปิดโอกาสให้ท่านจับจองเป็นเจ้าของวอลเปเปอร์ทั้ง สาม ชุดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นชุดของพระศิวลีแม่นางกวักหรือองค์ท่านท้าวกุเวรในราคาเบาๆที่ท่านจับต้องได้แค่ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า บาทเท่านั้นเอง แล้ววอลเปเปอร์ทั้ง สาม ชุดนี้ก็ได้ผ่านพิธีบวงสรวงมาเรียบร้อยจากอาจารย์พรหมเมธ ทุกท่านคะก่อนเข้ารายการ เอ่ออาจารย์ลักษณ์ขอกำลังใจจากทุกท่านนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้กับอาจารย์และก็ทีมงานด้วย จะได้เป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์เรื่องเด่นๆของคุณนะ เป็นเรื่องของสุขภาพตรงนี้นะต้องระมัดระวังเรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วยไว้สักนิดนึง โดยเฉพาะคนที่มีโรคประจำตัว ส่วนในเรื่องของการงาน แม้จะมีความก้าวหน้า แต่คุณยังต้องระมัดระวังในเรื่องของการทำงานนะคะ คุณอาจจะมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานได้ เป็นช่วงที่ไม่ค่อยได้รับความร่วมไม้ร่วมมือเท่าไหร่นะสำหรับการเงินช่วงนี้นะคะ เรียกว่าคนที่เกิดวันนี้มีเกณฑ์การได้รับโชคลาภจากการเสี่ยงโชคอยู่พอสมควรเลยทีเดียว แล้วก็ยังมีโอกาสที่จะได้รับเงินจากการติดต่อเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ด้วย ความรักของคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ ตรงนี้คู่ใดที่มีปัญหากันอยู่ ช่วงนี้เหมาะที่จะพูดคุย เหมาะที่จะปรับความเข้าใจกันสำหรับความรักของคนโสด เป็นช่วงที่คุณนะคะจะมีคนเข้ามาหาคุณ แล้วก็หากมีการคบหากันอาจจะได้เป็นตัวจริงของคุณในอนาคตด้วยเช่นกัน คนที่เกิดวันนี้สิ่งที่ต้องระมัดระวังเนี่ยบอกได้เลยว่าอย่าไว้ใจใครในเรื่องของการเงิน เพราะมันมีโอกาสที่จะเกิดความเสียหายได้ สำหรับเลขมงคลจะเป็นเลขหนึ่งเลขสี่เลขเจ็ดขุมทรัพย์ของคุณอยู่ที่ธูปเสี่ยงทาย แล้วก็เลขที่อยู่บนบัตร เอ ที เอ็ม ของคุณนั่นแหละค่ะ เครื่องประดับนำโชคช่วงนี้นะอาจารย์ลักษณ์เน้นเลยค่ะ ให้ใช้ทองคำหรืออาจจะใช้เครื่องประดับที่เป็นสีทองก็ได้ หรือพลอยสีแดงไม่ว่าจะเป็นทับทิม หรืออาจจะเป็นพวกโกเมนก็ได้ ทีนี้ถ้าเกิดเราอยากจะขอพร ให้ขอพรกับองค์ท่านท้าวกุเวร หลวงพ่อโตและองค์พระศิวะมหาเทพ เคล็ดลับในวันเสี่ยงโชค ให้ซื้อกับผู้ชายนะคะ หรือคนที่มีผิวคล้ำ สถานที่ซื้อเนี่ยอาจจะเป็นที่ลานจอดรถหรือในร้านอาหารก็ได้ อันนี้ก็จะเป็นสถานที่ของคุณ ส่วนคนที่ชอบซื้อออนไลน์ ซื้อวันพุธค่ะ ตั้งแต่เวลา สิบเก้าจุดสามห้า ไปจนถึงเวลา ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งห้า วันนั้นที่เราจะเสี่ยงโชค งดใส่เสื้อผ้าที่เป็นโทนสีฟ้า มาต่อกันค่ะ ท่านที่เกิดวันจันทร์ เรื่องเด่นของคุณจะเป็นเรื่องหน้าที่การงานนะที่จะมีเข้ามา แล้วคุณจะได้แสดงฝีไม้ลายมือทำให้คุณเนี่ยมีชื่อเสียงในแวดวงในการทำงานของคุณ หากท่านใดนะคะรองานอยู่จะได้รับข่าวดีในเรื่องงาน ส่วนการติดต่อกับในเรื่องของต่างชาติเนี่ยก็จะได้รับการตอบรับอย่างดีด้วยเช่นกัน เรียกว่าช่วงนี้นะคะ งานมีความก้าวหน้ามีความมั่นคงส่วนในเรื่องของการเงินค่ะ ตรงนี้คนที่เกิดวันนี้ต้องระมัดระวังในเรื่องของการใช้จ่าย โดยเฉพาะคนที่มีนิสัยที่น่าใหญ่ใจโตนะ มันจะมีเหตุที่คุณจะต้องเสียเงินมากกว่าเดิม แล้วก็อาจจะมีโอกาสที่เกิดหนี้สินได้ เรื่องของโชคลาภ โชคลาภเนี่ยมีเข้ามาบ้างนะคะ แต่ก็เอ่ออาจจะไม่ใช่โชคใหญ่ เรื่องของความรักคนมีแฟนนะคะที่เอ่อหรือคนที่คบหากันอยู่ตรงนี้นะให้ระมัดระวัง มันจะมีมือที่สามเข้ามาวุ่นวายกับชีวิตรักของคุณ เพราะฉะนั้นคุณจำเป็นต้องหนักแน่น แล้วก็ค่อยๆพูดค่อยๆจากันดีๆ ปัญหาจะไม่เกิด ส่วนคนโสดให้ระมัดระวังตัวคุณเองนี่แหละ จะไปถูกอกถูกใจกับคนที่มีเจ้าของ ทีนี้สิ่งที่ต้องระมัดระวังในช่วงนี้คือการเข้าสังคม นะ แล้วก็เพื่อนใหม่ๆเนี่ยจะทำให้คุณต้องเสียทรัพย์อย่างไม่ควรจะเสียส่วนเลขมงคลเลขห้าเลขเก้าเลขสอง ขุมทรัพย์ของคุณเนี่ยจะอยู่ที่เลขประทัด แล้วก็จะอยู่ที่เลขของความฝันนะ โดยเฉพาะความฝันที่เกี่ยวข้องกับวิญญาณต่างๆ หรือใครฝันเห็นคนตายฝันเห็นภูตผีต่างๆเนี่ยนั่นคือเลขมงคลของคุณเลย แล้วเครื่องประดับเสริมดวงช่วงนี้ค่ะ ใช้เครื่องประดับแวววาวไม่ว่าจะเป็นเพชรหรือเป็นนิลเนี่ยนะคะ พยายามสวมใส่ติดตัวไว้ การขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะให้ขอพรกับองค์ท่านท้าวเวสสุวรรณ แม่นางกวักหรือหลวงปู่สวง เคล็ดลับในวันเสี่ยงโชคเนี่ย ถ้าจะซื้อให้ซื้อกับคนที่มีผิวขาว รูปร่างท้วมๆ แล้วสถานที่ค่ะ ให้อยู่ใกล้ๆกับโรงพยาบาล หรือหน้าวัดหน้าสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ทีนี้ถ้าเกิดเราต้องการซื้อออนไลน์ ให้ซื้อวันศุกร์ตั้งแต่เวลา สิบจุดสี่ศูนย์ ไปจนถึงเวลา สิบเอ็ดจุดสองศูนย์ น วันเสี่ยงโชคนะ งดการแต่งกายด้วยเสื้อผ้าที่เป็นโทนสีแดง มาต่อกันค่ะ คนที่เกิดวันอังคาร คนที่เกิดวันอังคารจะเด่นเรื่องของโชคลาภนะ แสดงความยินดีเลยค่ะ เพราะว่าช่วงนี้โชคลาภกำลังวิ่งเข้ามาหาคุณอย่างฟุกๆเลยทีเดียว ช่วงนี้นะจะต้องหมั่นสวดมนต์หมั่นไหว้พระนะคะ ทำบุญบ่อยๆนะคะ หรืออาจจะมีการเสริมดวงในเรื่องของการทำบุญกับคนยากไร้ก็ได้ อันนี้จะเป็นการเสริมดวงเรื่องของโชคลาภได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว ส่วนในเรื่องของการงานค่ะ ใครก็แล้วแต่กำลังคิดจะเริ่มงานตัวใหม่ ตรงนี้ทำได้เลย หรืออาจจะมีการคิดว่าเราจะโยกย้ายไปทำงานที่ใหม่ ก็สามารถทำได้ด้วยเช่นกัน แล้วมีโอกาสได้ปรับเปลี่ยนตำแหน่งหน้าที่การงาน ได้รับการช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่กับเพื่อนร่วมงานเป็นอย่างดี การเงินเริ่มดีกว่าเดิมนะคะ ก่อนหน้านี้มันอาจจะติดขัดฝืดเคืองอยู่บ้าง แต่ตอนนี้มันจะดีกว่าเดิม ยังมีโชคลาภเข้ามาช่วยในเรื่องของการเงินอีกต่างหากอะ สำหรับความรัก คนที่มีคู่อยู่ความรักสดใส ปัญหาต่างๆที่มีเข้ามา มันก็จะเริ่มคลี่คลาย มันเริ่มดีขึ้นเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้น สำหรับคนโสด จะมีเพศตรงข้ามที่คุณถูกใจเข้ามาในชีวิต คนคนนั้นจะทำให้คุณรู้สึกมีความสุข รู้สึกชื่นอกชื่นใจในช่วงนี้ด้วยเช่นกัน คนเกิดวันนี้นะ ให้ระมัดระวังในเรื่องของโรคประจำตัวไว้สักนิดหนึ่ง แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ต้องระมัดระวังจะเป็นในเรื่องของอุบัติเหตุจากความประมาทความซุ่มซ่ามของคุณนี่แหละ สำหรับตัวเลขมงคล เลขห้า เลขสี่ เลขสอง ขุมทรัพย์นะคะ ไปวัดไปวา อย่าลืมเขามีล้วงไหล้วงปิงปองไปล้วงไหล้วงปิงปองขอโชคลาภด้วย แล้วทะเบียนรถก็จะเป็นอีกอันหนึ่งที่เป็นขุมทรัพย์ให้คุณ เครื่องประดับเสริมดวงช่วงนี้นะ ไข่มุก เครื่องเงิน ไหมทอง หาอย่างใดอย่างหนึ่งติดตัวไว้ เพราะว่าจะเป็นสิ่งหนึ่งที่ดึงดูดความเป็นมงคลให้กับคุณ สำหรับการไหว้พระเพื่อขอพรก็จะมีหลวงปู่ศิลา พระแม่ธรณี แล้วก็องค์พญาครุฑ เคล็ดลับในวันเสริมดวง ให้ซื้อกับผู้ชายนะคะ ที่ดูอารมณ์ดีหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใส แล้วสถานที่ซื้อให้อยู่ในปั๊มน้ำมันหรือในวัดโบราณ ร้านให้อยู่ใกล้กับแผงที่ขายดอกไม้บูชาพระ ทีนี้เรามาดูค่ะว่าถ้าเราจะซื้อออนไลน์ ให้ซื้อวันอาทิตย์ตั้งแต่เวลา สิบจุดสองห้า ไปจนถึงเวลา สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ น.แล้ววันนั้นในเรื่องของการแต่งกายเสื้อผ้าในโทนสีขาวหรือสีอ่อนห้ามใส่โดยเด็ดขาด มาต่อกันค่ะ คนที่เกิดวันพุธกลางวัน คือคนที่เกิดตั้งแต่เวลา หกโมงเช้า หนึ่งนาทีไปจนถึงเวลา สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ น.มาดูกันนะเด่นเรื่องอะไร เอาละค่ะ อันนี้คนเกิดวันนี้ต้องระมัดระวังนะ เพราะว่าเรื่องเด่นของคุณเนี่ยจะเป็นเรื่องของการทำข้าวของตกหล่นสูญหาย เพราะฉะนั้นช่วงนี้ต้องระมัดระวังความสับเพร่าของคุณที่จะทำให้ทรัพย์สินสูญหายได้ ส่วนในเรื่องของการงานนะคะ แม้จะมีความก้าวหน้าแต่คุณยังต้องระมัดระวังในเรื่องของการ ติดต่อประสานงานไว้นิดหนึ่งนะคะ มันอาจจะมีการพลิกผันได้ง่ายๆ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือเป็นเรื่องของบริวาร การเงินของคุณถือว่ายังราบรื่นดีอยู่ กระแสของการเงินเนี่ยยังเข้ามาอย่างต่อเนื่อง แล้วก็ยังมีโอกาสที่จะได้ค่านายหน้าจากการติดต่อค้าขายในสิ่งที่คุณทำอยู่ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะถือว่าดีโชคลาภมีเข้ามาบ้างเล็กๆน้อยๆค่ะนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเป็นลักษณะของของขวัญของฝากมากกว่า ความรักของคุณ คนที่มีคู่อยู่แล้วนะ อย่างรักใคร่กันเหมือนเดิม อาจจะมีการขัดอกขัดใจกันบ้าง แต่ก็จะกลับมาคืนดีกัน สำหรับคนโสดมีโอกาสที่จะได้คบหาได้ดูใจนะคะ กับคนที่เข้ามาพัวพัน เกิดไปชื่นชมใครไปชอบใครเนี่ยให้อีกฝ่ายหนึ่งรับรู้ไปเลย คุณถึงจะมีโอกาสสมหวังได้ สุขภาพเนี่ยคนเกิดวันนี้พักผ่อนให้พอค่ะ ไม่งั้นคุณจะเจ็บป่วยได้ เลขมงคลเป็นเลขแปด เลขหนึ่ง เลขสี่ แล้วขุมทรัพย์ของคุณไปวัดไปวาอย่าลืมนะคะ เขามีเสี่ยงเซียมซีกันอย่าลืมเสี่ยงเซียมซี หรือไปขอตัวเลขจากแม่นางตะเคียน เลขบัตรประชาชนอันนี้ก็เป็นขุมทรัพย์ของคุณด้วยเช่นกัน สำหรับเครื่องประดับเสริมดวงนะคะ ก็จะมีนิลนะคะ แล้วก็เป็นเครื่องเงิน ทีนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยที่จะประจำอยู่กับคุณณเวลานี้ จะมีองค์พระศิวลี พระแม่รัศมี แล้วก็หลวงพ่อสมปรารถนา อันนี้เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่คู่กับคุณเลย เคล็ดลับวันเสี่ยงโชคเนี่ย ก่อนที่คุณจะเสี่ยงโชค ให้ทำทานกับขอทานก่อน แล้วค่อยไปซื้อกับคนพิการ หรือคนที่อาจจะมีรูปร่างผอมๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นคนนำโชคให้คุณด้วย สถานที่เนี่ยให้อยู่ใกล้ๆกับโรงพยาบาล หรือหน้ามูลนิธิต่างๆ แล้วถ้าเกิดเราต้องการซื้อออนไลน์ ให้ซื้อวันจันทร์นะคะ ตั้งแต่เวลา เก้าจุดสี่ห้า ไปจนถึงเวลา สิบจุดสามศูนย์ น.วันนั้นเสื้อผ้าที่อยู่ในโทนสีชมพูห้ามใส่ มาต่อกันค่ะ คนที่เกิดวันพุธกลางคืน ตั้งแต่เวลา สิบแปดจุดศูนย์หนึ่ง เป็นต้นไปจนถึง หกโมงเช้าของวันพฤหัส เราเรียกคนเหล่านี้ว่าพุธกลางคืน หรือคนที่เกิดวันราหูนั่นเอง มาดู คนที่เกิดวันนี้เด่นเรื่องโชคลาภมีโอกาสได้จับเงินก้อนโตเลยนะเรียกว่าดวงเศรษฐีมากำลังมาหาคุณเลยทีเดียวถ้าดวงดีแบบนี้นะคะเรามามูกันนิดนึงการทำบุญนะคะด้วยการสร้างพระประธานนะคะสมทบปัจจัยสร้างพระประธานนะคะหรือไม่ให้ไปสักการะขอพรกับองค์ท่านท้าวเวสสุวรรณในเรื่องของโชคลาภก็จะทำให้คุณปังมากขึ้นเรื่องของการงานช่วงนี้นะการงานเนี่ยเป็นช่วงที่คุณมีไฟในการทำงานเพราะฉะนั้นคุณจะต้องเหน็ดต้องเหนื่อยมากกว่าเดิมแหละแต่อาจารย์รักษณ์ขอเตือนนิดนึงคืออย่ามัวแต่ทำงานจนลืมครอบครัวมันจะเกิดปัญหาได้ส่วนในเรื่องของการเงินราบรื่นค่ะการเงินเราไม่ขาดมือเลยนะแต่มันกลับมีรายจ่ายเข้ามามากกว่าปกติอยู่พอสมควรเหมือนกันเพราะฉะนั้นตรงนี้เรามัดระวังการใช้จ่ายไว้นิดนึงความรักเนี่ยมาดูกันซิความรักให้ระมัดระวังเรื่องของการละแวงนะคะการหึงหวงกันแบบไม่มีเหตุผลแล้วหากเกิดปัญหานี้ขึ้นมาคุณจะต้องใจเย็นๆนะคะนะพูดคุยกันดีๆอย่าประชดประชันสำหรับความรักของคนโสดเนี่ยบอกได้เลยค่ะว่า เอ่อระวังคนใหม่ๆที่เข้ามาในช่วงนี้ เขาจะทำให้คุณเสียใจในอนาคตสิ่งที่ต้องระมัดระวังในช่วงนี้นะคะจะเป็นในเรื่องของยานพาหนะซึ่งมันมีโอกาสที่จะเสียหายนะคะคุณต้องซ่อมต้องแซมหรืออาจจะเกิดอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆได้สำหรับตัวเลขมงคลค่ะเลขเก้าเลขสามเลขสองขุมทรัพย์ของคุณเนี่ยช่วงนี้ จะอยู่ที่บ้านเลขที่หรือไปวัดเราไปล้วงไหล้วงไข่ล้วงจับปิงปองซะตรงนั้นก็เป็นขุมทรัพย์ของคุณด้วยอย่างหนึ่งเครื่องประดับช่วงนี้นะคะนะยังคงให้เป็นพลอยนพเก้าหรือเครื่องประดับที่เป็นสีทองแล้วก็หยกการไหว้พระค่ะให้ขอพรกับองค์ท่านท้าวกุเวรนะคะแล้วก็หลวงพ่อสมปรารถนาองค์ท่านท้าวมหาพรหมธาดาถ้าเราจะซื้อเนี่ยให้ซื้อกับคนท้องหรือคนที่พิการด้านแขนขาอันนี้คือคนที่เขาจะนำโชคลาภให้กับเราส่วนสถานที่ซื้อค่ะก็จะเป็นแหล่งบันเทิงนะคะสถานที่ท่องเที่ยวแล้วถ้าเราต้องการซื้อออนไลน์ซื้อวันเสาร์ตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดจุดหนึ่งห้า ไปจนถึงเวลา สิบสามจุดหนึ่งห้า น.วันนั้นห้ามแต่งกายด้วยเสื้อผ้าในโทนสีส้มหรือสีน้ำตาลอ่อน มาดูกันค่ะแล้วคนที่เกิดวันพฤหัสบดีจะเด่นเรื่อง เออเด่นเรื่องอสังหาริมทรัพย์นะคะคนที่เกิดวันนี้นะนะคะไม่ว่าใครก็ตามที่กำลังวางแผนจะซื้อจะขายในเรื่องของบ้านในเรื่องของที่ดินหลักทรัพย์ต่างๆเรียกว่าช่วงนี้ดวงดีสุดๆไปเลยค่ะทีนี้ในเรื่องของการงานเรามาดูกันเป็นอย่างไรบ้าง การงานใครมีปัญหาอยู่นะ การงานจะค่อยๆดีขึ้น แล้วก็เพื่อนร่วมงานให้ความร่วมไม้ร่วมมือเป็นอย่างดี แต่ระวังค่ะ บริวารจะทำเรื่องให้คุณปวดหัวให้ต้องมานั่งแก้ไขปัญหาที่พวกเขาทำไว้ การเงินช่วงนี้นะคะ ระมัดระวังในเรื่องของการใช้จ่ายไว้สักนิดนึง แล้วควรที่จะประหยัดอย่าใช้อะไรตามใจตัวเองมากนัก มันจะเกิดปัญหาในอนาคต และปัญหาเนี่ยมันจะลุกลามอาจจะถึง เป็นปัญหาของครอบครัวได้เลยเช่นกัน ความรักของคุณค่ะ เอ่อ ช่วงนี้นะคะ ให้ระมัดระวังเพื่อนฝูงและคนใกล้ชิดที่จะทำให้คุณทั้งสองมีปัญหา เอ่อ อีกอันหนึ่งนะคะ ในเรื่องของความรักของคนที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ย คุณจะได้รับข่าวดีในเรื่องของการมีบุตรค่ะ คนโสดเนี่ย แม้จะมีใครเข้ามาใกล้ชิดนะคะ ในช่วงนี้ อาจารย์รักษณ์บอกเลยค่ะว่าคุณจะต้องค่อยๆคบหากันไป เพราะว่าเขายังไม่ใช่ตัวจริงของคุณ ส่วนเรื่องของสุขภาพ สุขภาพนะคะ ช่วงนี้นะ ให้ระมัดระวังในเรื่องของการทำเล็บ หรือการทำศัลยกรรมเสริมความงาม อันนี้ควรชะลอไว้ก่อนเลย เพราะว่ามันอาจจะไม่ได้ดั่งใจที่คุณคาดหวังไว้ อีกเรื่องหนึ่งค่ะ การทะเลาะกับคนแปลกหน้า ตรงนี้ต้องระมัดระวังให้มากเลย มันอาจจะเกิดกลายเป็นเรื่องบานปลายได้ สำหรับตัวเลขมงคลจะเป็นเลขเก้า เลขหนึ่ง เลขแปด แล้วขุมทรัพย์ของคุณอยู่ที่เลขประทัดค่ะ หรือเลขที่เกี่ยวข้องกับความตาย เช่น คุณไปงานศพหรืออะไรก็แล้วแต่อันนี้นะคะ คือเขาเรียกว่าเป็นขุมทรัพย์อันหนึ่ง สำหรับเครื่องประดับเสริมดวงใช้เพชรหรือหินไทเกอร์อาย แล้วก็พลอยสีฟ้าอันนี้นะคะ จะเป็นเครื่องประดับเสริมดวงให้กับเรา การไหว้พระนะคะ ขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย หลวงพ่อบ้านแหลม หลวงพ่อรวย แล้วก็แม่นางกวัก สามองค์นี้นะคะ ถ้าให้คุณทั้งเรื่องของโชคลาภ ให้คุณทั้งเรื่องของหน้าที่การงาน ถ้าเราจะซื้อนะคะ ให้ซื้อกับคนที่เขานั่งอยู่บนรถ อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งนะ ที่จะเป็นในเรื่องของเอ่อการที่เราจะซื้อหรือให้เขานำโชคให้กับเรา ส่วนสถานที่ซื้อค่ะ ให้อยู่ที่ใกล้ๆตลาด หรือแหล่งบันเทิงแหล่งท่องเที่ยวต่างๆ คนที่ชอบซื้อออนไลน์ ซื้อวันเสาร์ ตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดจุดหนึ่งห้า ไปจนถึงเวลา สิบสองจุดสี่ห้า น.ทีนี้วันนั้นวันที่เราจะเสี่ยงโชค เสื้อผ้าที่เป็นโทนสีเทาเข้มก็ดี สีดำก็ดี ห้ามใส่ มาต่อกันค่ะ คนที่เกิดวันศุกร์ว่าของคุณเด่นเรื่องโชคลาภนะคะ ช่วงนี้นะเรียกว่ายังอยู่ในช่วงที่โชคลาภกำลังวิ่งเข้ามาหาคุณ เพราะฉะนั้นให้ทำบุญทำทานบ่อยๆ หรืออันนี้สำคัญมากนะ หากคุณเป็นหนี้ใครให้รีบจ่ายหนี้สิน อย่ามัวแต่ปล่อยให้มันค้างไว้ มันจะเป็นสิ่งหนึ่งที่สกัดกั้นโชคลาภของคุณ เรื่องของการงานระวังนิดนึงนะ การตัดสินใจในเรื่องงานที่มันนอกเหนืออำนาจที่คุณมีอยู่ นะคะ มันจะทำให้เกิดปัญหาได้ แล้วก็หากท่านใดเนี่ยต้องบอกว่าสถานการณ์ในที่ทำงานไม่ค่อยดีเท่าไหร่นัก คุณจะต้องคอยติดตามข่าวข่าว อย่าให้คลาดสายตา เพราะว่ามันอาจจะมีสิ่งที่ไม่คาดคิดคาดฝันเกิดขึ้นได้ การเงินค่ะ จะเริ่มดีขึ้นนะคะ คุณจะมีช่องทางในการหาเงินมากขึ้น ทำให้การเงินเนี่ยสะพัดมือมากกว่าแต่ก่อน ความรักของคุณ สดใสนะคะนะอาจจะมีการพูดคุยนะปรึกษาหารือกันในการลงทุนการทำธุรกิจ เพื่อที่จะให้ครอบครัวนะคะฐานะมีความมั่นคงมากขึ้น คนที่โสดอยู่นะคะ ช่วงนี้จะคบกับใครเนี่ยระวังสักนิดหนึ่งนะคะ คนที่เขาเข้ามาเนี่ยแม้จะจริงใจกับคุณก็ตาม แต่มันยังมีอุปสรรคตามมาอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียว ข้อสำคัญ เขาหรือเธอคนนั้นอาจจะมีอะไรบางสิ่งบางอย่างปิดบังคุณอยู่ สุขภาพต้องระมัดระวังการถูกสัตว์กัดต่อยไว้บ้าง แล้วสิ่งที่จะต้องระมัดระวังอีกเรื่องหนึ่งนะคะ คุณไม่ควรไปอยู่ในสถานที่อโคจร เพราะมันจะทำให้คุณมีปัญหาด้านสุขภาพได้ สำหรับเลขมงคล เลขหนึ่ง เลขสี่ เลขหก ขุมทรัพย์ของคุณจะอยู่ที่อ่างน้ำมนต์ ธูปเสี่ยงทายแล้วก็อยู่ที่เด็ก เราไปไหนมาไหนนะคะ อาจจะให้เด็กหยิบลอตเตอรี่ให้สักใบหนึ่งก็ได้ ส่วนเครื่องประดับเสริมดวง ก็จะมีไข่มุกแล้วก็มรกต หรืออาจจะใช้พลอยสีเขียวแทนก็ได้ ทีนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ประจำตัวคุณอยู่ในช่วงนี้นะคะ จะมีไอ้ไข่ ได้เงินได้ทองอยากได้โชคลาภไปขอกับไอ้ไข่ แล้วก็หลวงพ่อปากแดงและองค์พระนารายณ์ เคล็ดลับในวันเสี่ยงโชคให้ซื้อกับคนแก่ หรืออาจจะเป็นคนพิการก็ได้ สถานที่ซื้อ เอ่อให้อยู่ในบริเวณที่เป็นปั๊มน้ำมัน เป็นลานจอดรถ นะคะ หรือเป็นสวนอาหาร ตรงนี้เป็นสถานที่ของเอ่อนำโชคให้คุณในห้างสรรพสินค้าด้วย แล้วถ้าเกิดเราอยากซื้อออนไลน์ซื้อวันพุธ ตั้งแต่เวลา สิบจุดหนึ่งห้า ไปจนถึง สิบสองจุดสามศูนย์ น งดการแต่งกายด้วยเสื้อผ้าที่เป็นโทนสีเทาและก็สีม่วง มาต่อกันค่ะ คนที่เกิดวันเสาร์ คนที่เกิดวันนี้เด่นเรื่องของความรัก เรียกว่าใครโสดยกมือขึ้นได้เลย เพราะว่าคุณมีโอกาสได้เจอเนื้อคู่ นะคะ และหากท่านใดที่พูดคุยกันอยู่นะคะ มันก็จะมีการชัดเจนมากขึ้นนะคะ เรียกว่าก่อนหน้านี้อาจจะคุยกันไปคุยกันมาเรียกเต็มๆเรียกได้ไม่เต็มปากว่าคือแฟน แต่ช่วงนี้เรียกได้เต็มปากเลยทีเดียว การเงินของคุณคล่องมือค่ะนะคะ แต่ก็เหมือนกับช่วงนี้มันมีรายจ่ายที่เข้ามานอกเหนือที่เราเคยจะต้องจับจ่ายใช้สอยออกไป แล้วก็มันจะเสียเงินไปเกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยว การซื้อข้าวของที่มันที่มีราคาแพง ส่วนในเรื่องของโชคลาภนะคะไม่ค่อยเห็นสักเท่าไหร่นักนะเพราะฉะนั้นใครชอบเล่นชอบเสพเพลาๆลงบ้างก็ดีช่วงนี้ให้หมั่นทำทานบ่อยๆค่ะเพราะว่ามันจะทำให้คุณเนี่ย มีในเรื่องของโชคลาภเข้ามาได้ส่วนในเรื่องของการงาน การงานคนที่เกิดวันนี้ช่วงนี้การงานอาจจะมีปัญหาบ้างเพราะฉะนั้นนะคะต้องค่อยๆแก้ปัญหาไปทีละเปราะ ช่วงนี้การได้รับการร่วมไม้ร่วมมือมันไม่ค่อยได้แล้วก็ใครที่ทำงานเป็นทีมอยู่ต้องระวังนะ มันจะทำเอ่อมันจะมีความคิดความอ่านที่มันไม่ลงรอยกันมันจะทำให้เกิดปัญหาทำให้งานล่าช้า แล้วอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของการติดต่องานการติดต่อประสานงานเนี่ยบอกได้เลยค่ะว่ามันไม่ชัดเจนคุณจะต้องรอแล้วรออีกมันเกิดความล่าช้าเกิดขึ้น ทีนี้เรื่องเรื่องของสุขภาพอะค่ะเราวัดระวังนะการเจ็บไข้ได้ป่วยที่เกี่ยวข้องกับไข้หวัดหรือช่วงขาไว้บ้างนะคะเอ่อเดินเหินตรงไปไหนใครที่ใส่ส้นสูงระมัดระวังขาพลิกขาแพลงไม่ระมัดระวังนะคะเกิดการหกล้มขึ้นมาอันนี้พวกข้อเท้าข้อเข่าต้องระมัดระวังนะสิ่งที่ต้องระวังระมัดระวังอีกอันก็คือว่าการ พูดคุยกับเพื่อนฝูงนะคนแปลกหน้าเขาชักชวนให้คนลงทุนในธุรกิจออนไลน์ต่างๆเนี่ยมันมีโอกาสที่คุณจะถูกหลอกลวงได้ เลขมงคลค่ะคือเลขเจ็ด เลขสี่แล้วก็เลขแปดขุมทรัพย์ของคุณจะอยู่ที่ ธูปเสี่ยงทายแล้วก็น้ำตาเทียนนะคะแล้วก็รวมถึงเบอร์เบอร์โทรศัพท์ที่คุณเนี่ยใช้ประจำอยู่ เครื่องประดับเสริมดวงหาเครื่องเงินติดตัวไว้หรืออาจจะใช้เครื่องประดับสีทองคริสตัล สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะก็จะมีปู่ศรีสุโธองค์พญานาคองค์ท่านท้าวเวสสุวรรณเคล็ดลับวันเสี่ยงโชคให้ซื้อกับคนผิวขาวนะคะหรือซื้อกับคนที่มีรูปร่างท้วมอวบท้วมและสถานที่ซื้อให้อยู่ในห้างสรรพสินค้าสนามกีฬาหรือสนามเด็กเล่นก็ได้สถานที่เหล่านี้เป็นสถานที่โชคลาภรอคุณอยู่ การซื้อออนไลน์ซื้อวันศุกร์ตั้งแต่เวลา สิบจุดหนึ่งห้า ไปจนถึงเวลา สิบสองจุดสองห้า วันนั้นเสื้อผ้าที่เป็นโทนสีเขียวสีขาวห้ามใส่ ทีนี้มาดูในเรื่องของทักษะนะคะว่าทักษะงวดนี้ตัวเลขเด่นๆนะคะที่คำนวณมาเนี่ยก็จะเป็นเลขสี่กับเลขเก้าส่วนตัวเลขอื่นๆทุกท่านก็สามารถไปจับคู่วินกันได้ แต่ว่าเลขสี่กับเลขเก้าเนี่ยเรียกว่ามาชัดมากๆเลยทีเดียวแล้วเรามาพบกันใหม่ครั้งหน้ากับรายการรักเลขเด็ดทางช่อง Mthai สาม บี บี กิกะทีวี YouTube TikTok และก็ช่องทางอื่นๆของทางรายการ สำหรับวันนี้นะคะขอให้ทุกท่านเฮงเฮงปังปังโชคดีรับทรัพย์รับโชคกันทุกคนสวัสดีค่ะ